สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ พามายามเบ็ดครับผม เฮ้ย มาแล้วครับผม มาแล้ว นวบ นวบ โอ้โห แหกมานครับ หลังแรกแหกมาน โอ้โห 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 ตกอ้วนครับ โอ้โห บ่แถวตกอันถุงใส่มาครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว ตัวแรกแหกมัน หลังแรกแหกมันครับผม หลังนั้นเงียบครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวอย่า เฮ้ย หลังตัวหนากระถือครับพี่น้อง ไปครับ ไปปลดตัวหนาพุ่น เดี๋ยวคันนี้ค่อยมาเก็บครับผม รู้สึกว่าสิถือครับ โอ้ย เหี้ยตาย เหี้ยตุยแล้วครับ โอ้ บ่แม่นตัวนี่ปลาขึ้นคนละหม่องกัน โอ้ย ว่ามันปลาถือไหมพี่น้อง มันขึ้นอยู่พุ่น เบ็ดอยู่พี่ โอ้ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับพี่น้อง โอ้ย หลังนี้เหี้ยหล่อนครับ หลังนี้เงียบครับ กลับมาค่อยมาเก็บครับผม ยามไปเรื่อยๆครับผม พี่น้อง หลังนี้ อันถือปลาไหลมาขึ้นครับตัด หลังนี้ก็มีอาการครับพี่น้อง อึ๊บ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โห สวยเลย พี่น้อง อื้อหือ สวยงาม แต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับผม โอ้ย ตับหมูได้การนี่เลยครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับผม ตามมันเรื่อยๆครับพี่น้อง เงียบครับคัน อันนี้เป็นไงเนี่ย เอ้า โอ้ คันนี้กระทึกพี่น้อง คันนี้กระทึก อุ้ย เงี้ย เงี้ยเขียด เงี้ย โอ้ ใส่สวยๆเลย ใส่ โอ้ แต้มสามครับพี่น้อง โอ้ย มึงแกจ๋าผมพี่น้อง โอ้ย มันหมาน มันหมานพี่น้อง เศร้านี่ ขออนุญาตเก็บครับผม มาเมืองหลังนี่พี่น้อง อุ้ย มีอาการวะ ขวดสั้นเลยครับพี่น้องนี่ ขวดตั้งนี่ โอ้ อยู่อยู่พี่น้อง นี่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  เห็นแล้ว เห็นตัว เห็นตัวปลาไหลแล้วครับพี่น้อง อยู่อยู่ อุ้ย โอเคเลยพี่น้อง บาดนี้ ใช่ละ อืม พี่น้องเห็นไป นี่ ข้าวขึ้นมาแบบนี้เลย อึ๊บ อึ๊บ อืม ดีนะ หญ้านี่เอา เอาขึ้นง่ายอยู่พี่น้อง หญ้านี่เอาขึ้นง่ายอยู่ ใช่ละ โอ้ตัวปลาพี่น้อง ปลาไหลใส่สวยนะพี่น้อง หุ่นโอ้ ได้การเลยพี่น้อง ตัดเลยดีกว่าพี่น้อง ตัดเลยตัดเลย ตัด ตัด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  แต้มสี่ครับพี่น้องแต้มสี่ ปลาไหลครับปลาไหล นี่ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ ขึ้นมาโชว์แล้วครับพี่น้อง ใส่สวยพี่น้องขออนุญาตเก็บครับผม โอ้ย ใส่กระสอบใส่กระสอบ ให้มันเยอะจะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อช่องยาซ่า channel ครับ ใน YouTube ครับผม อีกหลายหลังอยู่ครับไปยามต่อครับผมขออนุญาตเก็บครับผม หลังนี้เงียบครับพี่น้อง เงียบนี่นะ เอาถืออยู่นี่เอาถือปลาคอโอ้ยนึกว่าปลาไหล ถืออยู่พี่น้อง ถือถือถือเนาะ ดึงขึ้นดีๆพี่น้องมันสิหลุด เออเอายากเลยพี่น้อง พันลมอม โอ้ สวยงามครับพี่น้อง เอ้ยไม่แล้วครับเตรียมหาครับผมพี่น้อง มันหมานมันหมานครับเศร้านี่ นี่อีกหลายหลังครับ อุ้ยหลังนี้มีอาการพี่น้อง มีอาการแล้ว อันหลังถือเมื่อคืนนี่ก็เอาเอาขึ้นนี่แต่เอาหลังไม้มาใส่ครับผม ถืออีกคือเก่าผม พุ่นดึงไปพุ่นอุ้ยขออนุญาตเอาดีๆกันนะครับ เดี๋ยวเสียวขึ้นมาเบิ่งครับผมพี่น้อง มาอยู่ครับพี่น้องหลังเมื่อกี้มาอยู่ โอ้ยหนูกัด หลังนี้เงียบ เหลือสองหลังครับผม ลงมาข้างในพี่ หลังนี้ หลังนี้เงียบครับผม เอ้าหลังนี้เสียไปไหนโอ้พุ่น ดึงพุ่นอยู่ปะ อยู่หรือเปล่าดึงไหมดึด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  ดึงอยู่ไหม อยู่ปะ โอ้คือเป็นนิ่มๆ อยู่ให้ปะ อยู่ให้หรือเปล่า อือ เอายากพี่น้อง อยู่เห็นบ่ เกี่ยวอยู่ต้นพี่ โอ้ยยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย ทุลักทุเล ได้อีกแต้มบ่ โอ้ยหลุดพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ครับ บ่อยู่ เอ้ย ต้องมาซ้ำไม้แล้วพี่น้องปลาไหลหลายครับ ปลาไหลปลาคออะไรอยู่นี่ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ยัง ติดตามแล้วก็ เข้ารับชมอยู่ตลอด โอ้ เมื่อยเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม ที่ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่ง หรือว่าผู้ติดตามใหม่นะครับเนาะ ขอบคุณ หลายๆที่ ให้กำลังใจกันมาตลอดครับผมพี่น้อง ก็สิมีคลิปให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆครับผมพี่น้อง ครับผม สำหรับเช้านี้เดี๋ยวเราไปสรุปแต้มอยู่บ้านครับผม ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับผม ไปครับ เก็บเบ็ดกลับบ้านครับผม นี่ครับผมผลงานพี่น้องครับผมฮอดบ้านแล้ว ลงผลงานครับผม พูดนะครับ ปลาไหลบ่ทันตุย คอ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดตัว ปลาคอเจ็ดตัวพี่น้อง ปลาไหลสามตัว อีกตัวหนึ่งใส่ตู้เย็นไว้ครับเดี๋ยวเชียวโอ้นี่เอามาแล้วนี่ตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสิ ทำการชำแหละใส่ตู้เย็นไว้เมื่อคืนนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ช่อง YouTube ยาซ่า Channel ครับผม ช่องเล็กๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามตลอด มีสม่ำเสมอนะครับเด้อ กดกระดิ่งกิ้งกลางกิ้งกลางเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับผม สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ